สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> พี่มาพามาจับหอยให้หนู บรรยากาศตอนเช้าจ้ะ 6 โมงกว่าๆ ตี 5กว่าๆฟ้าสางเนาะ บรรยากาศดีดีจ้ะ หาปลาหาหอยกินหลายปลาหอยเขาไม่ค่อยหากันคนแถวนี้ นามันใหญ่โพดเนาะจะเขาจะหา ไปทำอะไรกันมันเยอะเกินเนาะ เขาหาแขกกินกันหรือว่าเนาะ เขามาตัดหญ้า เขามาตัดหญ้าเนาะมาแต่เช้ามันไม่ร้อนเนาะ นู่นตะวันขึ้นฝั่งนู่น บ้านอยู่ตรงนั้น วันก่อนที่ฉันมาเนาะมาจากทางนี้เนาะ มาจากทางนี้ก็มากับ GPS จ้ะเคยมาครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าถนนเขายังไม่สร้างใหญ่อย่างนี้เนาะตอนมาเนาะ ก่อนโควิดเนาะ ที่นี่มามันไม่เห็นป้ายอันนี้จ้ะนี่ป้ายมันล่ม <laughs> ป้ายหมู่บ้านช้างจ้ะ จะพาไปดูป้าย ป้ายมันล่มมันโดนพายุ รถเขาก็บอกว่าเธอจะลงตรงนี้จริงๆเหรอ <laughs> เธอจะลงตรงนี้จริงๆเหรอไม่เห็นมีบ้านไม่เห็นมีถนนว่าก็มีถนนนั่นน่ะ แต่ว่าป้ายมันหายไปไหนดูอะ หมู่บ้านช้างจากข้างในบ้านท่าราด บ้านท่าลาด หมู่บ้านช้างเนาะ <laughs> ป้ายมันล่ม ลมพายุมาหนูพี่หาหอยหนู เขาอยากกินอะไรเขาก็มาหาเนาะไม่ต้องมีตู้เย็นก็อยู่ได้เด้นี่ ปลาเขาก็ หาดีดียิ่งนาปลาเนาะโอ้โหนาปลาที่ว่านาฝนที่ปลามันเสือกขึ้นจากสระเนาะเขาก็ได้หลาย นาที่เขาเกี่ยวเขาแล้วน้ำแห้งก็จับปลาละหลายหลายเขาทำปลาไปเต็ม ไม่อยู่อย่างนี้ก็ไม่อดอีกอย่างหนึ่งเนาะอยู่ในเมืองเขาก็ไม่อดอีกอย่างหนึ่งอยู่ในเมืองเขาก็ขายของ ทำขนมตาลตามฤดูกาลทำ ขนมกล้วยทอดขายเนาะพอเขามาอยู่นอกเมืองเขาก็จับหอยจับปลา <laughs> เขามีหมาหลายเขาเลยมาอยู่ข้างนอกจ้ะ วันก่อนฉันมาเขาไปจอดรถให้ฉัน ไกลอยู่ตรงนู้นเขาบอกว่าไม่อยากจอดให้ไม่เห็น มีบ้านคนไม่เห็น ซอยไม่เห็นถนนเนี่ยนะเขาไม่เห็นถนนอันเนี้ยเนาะ <laughs> ไปพามาดูบรรยากาศตอนเช้านิดนึงจ้ะ หอมหอมเข่า เนาะ เอาบรรยากาศมาให้ดูคนเมืองนี่ ตอนเช้าขับรถมาก็ได้มาแต่เช้า <laughs> เนาะมาเอาบรรยากาศทุ่งนาคนเขาก็มาทำงานกันแต่เช้าบางคนก็มาฉีดยาบางคนก็มาตัดยา ตัดไอ้ยอดเฮลหมูดอกเฮลหมูบางคนก็มาตัดยาไปให้ วัวหนู ให้งัวให้ช้างตัดหญ้าให้ช้างด้วย นะเต็มคนด้วยเขาเอารถพ่วงมาเนาะ มาแต่เช้ามันไม่ร้อนจ้ะ โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ท่อจะไม่ลึกยายนี่ รู้แล้วใช่ไหม ยูรู้แล้วว่าลึกไม่ลึกเรามาเลยเขาจะมาทำไปอ่ะ
จ้า
ลบนานยัง
วางพายุนี่เด้วางไว้นี่ที่
โอ้
ตอนฝนตกแรงๆปลามันเสือกจากบ่อใหญ่นะ
โอ้
ปลาเสือกจากบ่อใหญ่นะมานี่ นี่ตรงนี้เต็มเลยนี่
โอ้
ทีนี้ก็เดินไปบอกตะเชียนว่าตะเชียนปลามันเสือกขึ้นตะวันออกเต็มเลยว่ะพอตะเชียนมาบอกเขานั่งเฝ้าเอาละแม่ว่ะ
นั่นเด็กจะของไม่เฝ้า
ไม่ทันเขา บอกเดินไปบอกตะเชียนเด้
โอ้หนุนหมาใครมาหนุนขาหักด้วยหนุนโอ้ไอ้กบกระโดดโอ้ยโอ้ นู่นน่ะหมาวิ่งมาหนุนขาหักด้วยหนุน ไอ้แบ๊กหรือเปล่า
ใคร ใคร
ไอ้แบ๊กเปล่า
ฮะ
นั่นน่ะ
ไอ้แบ๊กมันโดนไอ้แบ๊กมันขัดล่ามเด้ ไอ้แบ๊กมันล่ามเด้
อืม
เอาไว้นี่แหละเอาข้าว
อืม
เออนี่นะฟังนี่ไม่เคยมาจับแต่ที่ฟังนี่
ไป เดี๋ยวพาไปดูหอยค่ะ ได้หลายอย่าง ฉันก็ไม่กล้าลงดอกกลัว <laughs> แต่ก่อนก็จับอยู่หอยแต่ว่าหลายปีแล้วเนาะไม่ใช่30
นี่
ปี40 ปีแล้วนี่ไม่ลงหน้า ไหน โอ้ย
ในหอยไอ้กาบ
ได้หลายแล้วเอาไปกินด้วยไปให้เป็ดด้วยให้กาบด้วย
คนกินหอยขม
โอ้คนกินหอยขมไอ้กาบกินหอยเชอรี่ ไปไป ไปไปเดี๋ยวเอาบรรยากาศมาให้ดู อีกสักรอบตอนเย็นตะวันตกดินเนาะ บายบาย